สวัสดีครับ นี่คือเลื่อยโซ่นะครับ GCS 62 cc นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 62 cc ก็จะค่อนข้างแรงหน่อยนะครับ ลูกค้าแจ้งมานะครับว่าสตาร์ทไม่ติดอยู่ในประกันนะครับ เดี๋ยวเราถอดหัวเทียนมาดูก่อนนะครับ อาจจะสภาพก็ใช้งานมาแล้วนะครับ แต่ไม่ได้เก่ามากนะครับ เหมือนลองเปลี่ยนหัวเทียนเนี่ยเห็นฝุ่นที่คาบูไหมครับ แล้วก็มีการปรับตั้งคาบูมาด้วยนะครับ นี่นะครับผมเจอจานไฟแกว่งนะครับ สรุปได้เลยนะครับ ลิ่มแตกนะครับ แล้วก็จานไฟก็แตกด้วยนะครับ ข้อเหวี่ยงเสียแน่นอนถ้าอย่างเงี้ยนะครับ แตกจริงนะครับ โยกแล้วเดี๋ยวเราถอดมาดูเลยนะครับ แกะน็อตไม่ต้องใช้ตัวดูดเลยครับ ยกขึ้นได้เลย เพราะว่ามันแตกไปแล้ว นี่นะครับ ลิ่มข้อเหวี่ยงก็แตกนะครับ ข้อเหวี่ยงก็เสียนะครับ เดี๋ยวเราทำการ ถอดมาผ่าเครื่องนะครับ แกะน็อต3ตัวนะครับ แยก body ชิ้นส่วนนะครับ จากนั้นนะครับจะมีน็อต5ตัวนะครับ เพื่อจะแกะผ่าเครื่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขูดคราบกาวคราบประเก็นด้วยนะครับไอหมุดเนี่ยสำคัญนะครับ มี3ตัวนะครับ หมุด balance แข้งนะครับ ให้แข้ง เสมอกันนะครับ เนี่ยสำคัญนะครับต้องใส่ เดี๋ยวขูดทำความสะอาดประเก็นให้หมดนะครับ อะไรเรามีพร้อมนะครับ ลิ่มจานไฟข้อเหวี่ยงมีครบนะครับ ประเก็นมีครบนะครับ นี่นะครับผมล้างให้สะอาดเลยเป็นไง เลี่ยมๆเลยนะครับ นี่ข้อเหวี่ยงใหม่นะครับ เดี๋ยวใส่ไปเลยนะครับ นี่นะครับ วางหมุดให้ดี วางประเก็นให้ดีนะครับ ไม่มีรั่วแน่นอนนะครับ แล้วก็ประกบไปเลยนะครับ แล้วก็ไขน็อตผมจะ mark น็อตไว้ด้วยนะครับ mark ซีลไว้ด้วยนะครับเพื่อซีลหมุนไหมซีลหลวมไหมนะครับ มันก็จะเคลื่อนออกจากตำแหน่งนะครับ นี่จานไฟใหม่นะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ mark ไว้ด้วยเผื่อรอบหน้าจานไฟมันรูดอีกนะครับ เราก็จะเห็นว่า mark มันเสียเลื่อนไปนะครับ แล้วก็ mark คลัตช์ไว้ด้วยนะครับ ว่าไม่คายไม่หลวมอะไรนะครับ นี่แท้งผมก็ล้างให้ใหม่นะครับ คือถ้ามาผ่าเครื่องเนี่ยผมล้างให้ใหม่แบบใหม่ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเท่าที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นติดน้ำมันมาเยอะๆนะครับในถังอ่ะ นี่แต่ประกอบคาบูนะครับ ก็ล้างทำความสะอาดเป่าฝุ่นให้หมดนะครับ ประมาณนี้ นี่เดี๋ยวเราจูนคาบูกลับมา standard ก่อนนะครับ แล้วก็ลองสตาร์ทดูนะครับ มันเดินเพี้ยนนะครับ ลูกค้าก็คงเอะใจก็จูนคาบูนะครับ จริงๆอ่ะถ้าจูนลงตัวแล้วอ่ะใช้งานไปมันก็ต้องปกตินะครับ แต่ถ้ามันผิดปกติเมื่อไหร่ก็คือมันมีปัญหาไม่ต้องไปจูนมันนะครับ ถอดมันล้างเป่าฝุ่นหรือเช็คส่วนอื่นๆนะครับ นี่นะครับ เครื่องก็ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการปรับจูนนะครับ ค่อยๆปรับจูนไปนะครับ ผมไม่สามารถจูนไปด้วยถ่ายให้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันต้องทำงาน2มือนะครับแล้วก็ถ่ายอีกมือนึงเป็น3มือนะครับ ผมมีแค่2มือเองนะครับ ไม่รู้มีมือเพิ่มใน แอปส้มมีขายไหมนะครับ มือที่3นะครับแต่มือที่3ครอบครัวจะแตกร้าวเอานะครับ นี่เดี๋ยวผมไป test ข้างนอกนะครับ ควันประกอบเครื่องครั้งแรกควันจะเยอะเพราะว่าเราชโลม auto lube นะครับ2ทีนะครับชโลมไว้ตามลูกสูบข้อเหวี่ยงลูกปืนนะครับ นี่นะครับ ต้องเบิ้ลได้แบบนี้ไม่พังนะครับ นอกเหนือจากคลิปเนี่ยผมเบิ้ลแช่อีกนะครับ นี่ก็ทำการปรับจูนนะครับ ทั้งรอบต้นรอบปลายนะครับ ทั้งรอบ L รอบ H นะครับแล้วก็รอบเดินเบาปกตินะครับ นี่นะครับผม เดินนิ่งๆเลย อย่างจบนะครับฝากผลิตภัณฑ์ไว้ด้วยนะครับ Contact Cleaner นะครับล้าง Air 4ไล่ความชื้นล้างบอร์ดล้างอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับไล่ความชื้นต่างๆนะครับล้างคราบสติกเกอร์ก็ได้นะครับก็ขอฝากตะกร้าไว้ด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีชุดไขควงชุดเล็กด้วยนะครับหลากหลายหัวนะครับให้เลือกมีติดบ้านไว้ก็ดีนะครับผมเวลาฉุกเฉินเรามีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับก็ขอฝากตะกร้าไว้ด้วยนะครับถือเป็นการสนับสนุนให้กำลังใจ support กันนะครับนอกเหนือจากนี้ยังมีมัลติมิเตอร์ดิจิตอลด้วยนะครับ ก็ มีหลากหลายฟังก์ชันให้เลือกนะครับก็มีติดบ้านไว้ก็ดีนะครับแล้วก็ยังมีเทอร์โมมิเตอร์แบบเป็นเลเซอร์นะครับไร้มือสัมผัสนะครับผมก็ กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับทุกอย่างที่ผมเอามาปักไว้คือผมใช้งานจริงนะครับผมซื้อมาใช้งานจริงนะครับ ก็ฝากตะกร้าผมไว้ด้วยนะครับถือเป็นการสนับสนุนให้กำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ อันนี้ประกอบเครื่องเรียบร้อยนะครับประกบฝาไปเลยนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวลอง test ดูอีกทีนะครับถ้าสมบูรณ์จริงๆอ่ะเครื่องร้อนอ่ะสตาร์ทง่ายมากนะครับแต่เครื่องเย็นมันก็ต้องดึงโช้คเป็นเรื่องปกติของเครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับผมจบงานนะครับผมเครื่องนี้ นี่เร่งแช่ได้เลยนะครับสบายๆนะครับ จบงานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอบคุณครับ